ออกสิบนี้เที่ยงห้าสิบนี่
ขึ้นขึ้นเวทีมีหมวกไหม ไม่มี
แมนมาเช้าเลยเหรอ
ชุด ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ หน่วยเฉพาะกิจสงขลาครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
ส่งมอบ งานความมั่นคง
สืบเนื่องจากสถานการณ์ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่
เรียน ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า ภายใต้
การรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลา ให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาและจังหวัดสงขลาให้เข้ามารับผิดชอบในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนของพี่น้องในสองอำเภอคืออำเภอจะนะและอำเภอนาทวีแทนหน่วยกำลังเฉพาะกิจสงขลาซึ่งต่อไปในอนาคตจะต้องเข้าไปรับผิดชอบในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงและยังเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นในจังหวัดปัตตานี
ความปลอดภัยพื้นที่ต่อไป
ผมขอขอบคุณท่านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสงขลา
มากขึ้น สาเหตุประการปกครองตำรวจทหารรุนแรงกับเหตุการณ์ดังกล่าว
สงขลาตลอดจนกำลังพลได้ถือปฏิบัติตลอดมานั้น เรียนให้ทราบนะครับว่าก่อนที่เราจะทำการส่งมอบอำเภอจะนะกับอำเภอนาทวีให้กับทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาหรือจังหวัดสงขลาเนี่ยก่อนหน้านี้ตลอดระยะเวลาหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางหน่วยเฉพาะกิจสงขลานะครับกับทางอำเภอหรือทางฝ่ายพลเรือนเนี่ยได้ร่วมกันปฏิบัติงานกันมาก่อนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบางพื้นที่ของอำเภอจะนะกับอำเภอนาทวีเนี่ยเราให้ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยลงไปทำงานลงไปเฝ้าไปดูแลโรงเรียนแล้วในรอบหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์ก็ไม่เกิดขึ้นนั่นก็เป็นเครื่องชี้วัดอย่างหนึ่งที่ทางกองทัพภาคที่สี่หรือกรมนภาคสี่เนี่ยมีความเห็นว่าจะมอบหมายงานนี้ให้กับทางฝ่ายพลเรือนได้ประกอบกับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานั้นทางหน่วยเฉพาะกิจสงขลาเนี่ยสามารถไปเจรจาทำความเข้าใจกับผู้ต้องหาในคดีความมั่นคงสองรายซึ่งอยู่ในอำเภอจะนะกับอำเภอนาทวีเนี่ยให้มามอบตัวตาม กฎหมายรักษาความมั่นคงภายในมาตรา ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือเมื่อมามอบตัวแล้วเนี่ยการดำเนินคดีอาญาคดีความมั่นคงจะยุติได้นั่นแสดงให้เห็นว่าการทำงานของทั้งหน่วยเฉพาะกิจสงขลากับทางฝ่ายพลเรือนที่ร่วมกันทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ให้กลับมามอบตัวตามกฎหมายใหม่เนี่ยก็แสดงว่ามีความเข้าใจแล้วก็เป็นสองตัวชี้วัดคือเรื่องความไม่สงบลดลงกับมีคนมามอบตัวมากขึ้นนี่เป็นเป้าหมายหลักสำคัญที่จะ มอบหมายทางฝ่ายพลเรือนเข้ามากับประการที่สามนะครับเราจะเห็นได้ว่าตลอดระยะ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งฝ่ายภาคประชาชนฝ่ายนักวิชาการองค์กรพัฒนาสังคมที่เรียกว่า เอ็น จี โอ เนี่ยเรียกร้องอยากจะให้คนในท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาดูแลกันเองซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโครงการนำร่องของอำเภอนาทวีกับอำเภอจะนะที่มอบหมายให้ผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำศาสนาเนี่ยเข้ามามีบทบาทเพราะนั้นก็ขอความร่วมมือพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยช่วยกระสนับสนุนให้กำลังใจกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กองกำลังภาคประชาชนของผมเนี่ยครับให้เข้ามามีบทบาทในการดูแลแก้ไขปัญหาซึ่งก็จะเป็นไปตามข้อเรียกร้องนั้นด้วยนะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้ละเลยหรือว่าทอดทิ้งข้อเรียกร้องที่ว่าอยากจะให้คนในท้องถิ่นดูแลกันเองอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่เราเริ่มต้นในพื้นที่สองอำเภอครับ